เพราะเขาเป็นเด็กดีเขาเป็นเด็กค่อนข้างเชื่อฟังแม่นะ แต่เขาไม่เคยสอบซ่อมนะลูกจริงๆความภูมิใจของแม่จริงๆคือบอก ทำไมไม่พูดไม่คุยคือ เหมือนแม่จะแกล้งงอนเขาอ่ะ อย่างว่าเราไม่มีประสบการณ์มีลูกสาว เขาเรียกอะไร กุ๊กกิ๊ก
อืม
อยู่
ยังไงครับยังไง
อยู่เข้ามาถึง เข้ามากอดแม่ ตอนแม่เจอพ่อ เจอกันยังไงเหรอ ก็หันไปมองทำไมเหรอมีอะไร ก็อย่างนี้ก็เรียนนะทำไม ก็ป๊อปอย่างงู้นอย่างนี้เขาแบบละ <laughs> เริ่มเหมือนจะเปิดเผยว่ามีใครมาจีบบ้างก็ยัง แม่อะไรไม่รู้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเอ้ย ไม่มีหรอกหรือก็มีบ้างอะไรประมาณเนี้ยว่าถ้ามีใครเข้ามาเนี่ยก็พามาให้แม่รู้จักบ้างก็ได้นะแบบ บุหรี่เข้าไปสูบมาแล้วเขามายืนคุยกับเราเนี่ย ลมหายใจเขาเนี่ยจะเป็นกลิ่นบุหรี่หมดรู้ไหมคือถ้าเราลูกลองอย่างนี้ปั๊บเนี่ย ลูกจะเป็นคนที่ไม่น่ารักละ ไปลองมาใช่ไหมถึงมาบ่นว่าปวดท้องปวดท้อง ก็นิดนึงอ่ะแม่ตอนนี้มันก็อยู่ในไปกับเพื่อนนะแล้วบอก แล้วจะเอาอีกไหมไม่เอาแล้วไม่ไหวไม่มัน รู้สึกปวดหัวแล้วมัน ครับไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว รับปากรับปากสัญญาสัญญาลูกผู้ชายนะลูกผู้ชาย